สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า นี่ค่ะ งานภาคบ่ายของช่างเทิดเนาะค่ะ จับเหลี่ยมจับมุมปูกระเบื้องห้องนอนให้หลานสาวเนาะค่ะเนาะ
ยินเสียง
อันดับแรกก็จับจับระดับน้ำก่อนเนาะค่ะ จับระดับน้ำได้แล้วก็ ขีดเส้นค่ะ ตีเส้นรอบห้อง เพื่อให้ได้ระดับเสมอกันเนาะค่ะ นี่ก็คือ ตีได้แล้ว ผึ่งเอ็นผึ่งเอ็นแล้วก็วางกระเบื้องหาแนวค่ะ
มองถึง
อันนี้
เมื่อเบ้า
ผู้ช่วย อันนี้ผู้ช่วย ผู้ช่วยมือขวาของช่างเทิด มือซ้ายยังไม่มาเพราะยังไม่ว่าง เอ้า ค่ะ เพราะว่าพื้นพื้นห้องมีเสมอกันเนาะค่ะเนาะ จะเป็น
ครับเอา
ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ ค่ะ
เพื่อจังหวัดตาม
ก่อนจะลงมือปูต้องจับระดับให้ได้เสมออย่างเป๊ะๆก่อนค่ะ จะได้ จะได้ปูได้ง่ายๆค่ะ จะได้ลายจะได้สวยร่องก็สวยนะคะ ทุกอย่างต้องมีระดับแม่นบ่เบา
อืมทุกอย่างต้องมีระดับ
<laughs>
เลยน้อยมา
ค่ะ
ไม่เนยมาดิ
ต้องใส่กระเบื้องวางเนาะค่ะเนาะหาเหลี่ยม ก่อนค่ะ อันนี้คือเอากระเบื้องวางนี่วางเพื่อเผื่อช่างเทิด
แนว
หาแนวมันบ่
จับจากมัน
จับสาก จับสาก ค่ะกับกระเบื้องวางไว้จับสาก นะคะ
นับมาเรื่อย
มีติดจนเลย
ๆไม่ติด
เอามีติดกันยับกระเบื้องเสื้อและว่ะ มันที่เขายับนั่นเลย
เออ
ตอดกระเบื้องเสือติ
เอาเลยได้ละ
เดี๋ยวบอก
ต้องหาเหลี่ยมหาจับสากก่อนเนาะค่ะ จะสิได้ปูได้เนาะ
โอเคนะ อุ้ย ลึกนะ
ได้แล้วถ้าถ้าโอเคนี่แปลว่าได้บ่
นี่
กระเบื้องก็มีหลายเนาะค่ะ ยี่สิบกล่อง ค่ะ ขึงเอ็นจับระดับหาหาซากเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ งานตอนภาคบ่าย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเฟิดบ่ายบ่ายสองเนาะตอนนี้ไปหาค่ำสิได้จักแถว <laughs>